สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักในเรื่องของการใช้ Operator ของตัว JavaScript นะครับ ซึ่งเราก็จะเขียน JavaScript นะครับให้ทำงานร่วมกับแท็กของ HTML ซึ่งก็จะมีรูปแบบดังนี้ สำหรับพื้นฐานของ Operator ในตัว JavaScript นะครับก็คือการบวกนะครับรูปแบบของการบวก JavaScript ก็สามารถที่จะบวกค่าของตัวแปรได้ทันทีนะครับกรณีที่เรามีการกำหนดค่าของตัวแปรยกตัวอย่างเช่นในตัวอย่างนี้ครับเราเขียนสคริปต์ของภาษา JavaScript ก็จะอยู่ตั้งแต่บรรทัดที่ 4 ถึงบรรทัดที่ 8 การประกาศตัวแปรพื้นฐานของ JavaScript ก็คือการ กำหนดค่านะครับด้วยการใช้คำสั่ง var ครับตามด้วยชื่อของตัวแปร var x มีค่าเท่ากับ 10 ปิดท้ายด้วยเครื่องหมาย semicolon นี่คือการประกาศตัวแปร x ให้มีค่าเท่ากับ 10 var y มีค่าเท่ากับ 100 ครับ ปิดท้าย คำสั่งนะครับด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับแล้วก็ทำการเขียนผลลัพธ์ออกไปที่หน้าเว็บเพจก็คือใช้คำสั่ง document.write x บวก y นะครับ การใช้งาน Operator ของตัว JavaScript ก็สามารถที่จะนำมาบวกลบคูณหารกันได้เลยนะครับ Operator พื้นฐานของตัว JavaScript ก็จะมีการบวกนะครับ การลบนะครับ การคูณ แล้วก็การหารนะครับก็จะเขียนอยู่ในรูปแบบนี้นะครับนี่คือ Operator พื้นฐานของตัว JavaScript คราวนี้ครับเพื่อการแสดงผลก็จะใช้ document write.br นะครับในการที่จะเว้นบรรทัดนะครับ br ก็เป็นแท็กคำสั่งในตัว HTML นะครับเมื่อทำการรันนะครับผลลัพธ์ของการบวกลบ Operator นะครับ x บวก y นะครับก็คือ 110 x ลบ y ก็คือติดลบ90นะครับ x คูณ y ก็คือ 10 คูณ 100 ก็คือ 1,000 นะครับแล้วก็ x หาร y นะครับซึ่งตัวภาษา HTML ครับไม่สามารถที่จะทำการ บวกลบคูณหารได้เนื่องจากไม่มี Operator นะครับเราจึงจำเป็นที่ต้องใช้ JavaScript ในการที่จะประยุกต์บวกลบผลลัพธ์ของค่าตัวแปรในโปรแกรมสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับขอบคุณครับ